วันนี้เรามาสร้างเครื่องบินจรวดนะครับ บินไปให้ไกลที่สุดเลย จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ มาดูกันว่าเครื่องบินลำแรกของเราที่สวยงามขนาดนี้ จะเป็นยังไงนะคะไปเริ่มกันเลยชึบมาถึงออกตัวแบบนี้เลย นี่เล่นความเร็วได้ด้วยโอ้โหแจ๋วสุดไปได้ไกลด้วยเด้นี่ เราสร้างขึ้นมาเองกับมือเนี่ยสุดเจ๋งไปเลย มีน้ำมันด้วยนะครับ หลอดน้ำมันอยู่ข้างล่าง นี่น้ำมันเนี่ยค่อยลดลงแล้ว มาดูกันว่าเราจะบินไปได้ไกลขนาดไหนนะยิ่งบินไปได้ไกลเราจะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง พอเราได้เงินแล้วเราก็จะเอาเงินนั้นไปซื้อชิ้นส่วนเครื่องบินนั่นเอง สุดเจ๋งอูนวู้ฮู้ ชนตายเลยเป็นไงล่ะ แรงไปหน่อยอะเด้นี่เราได้เงินมาแล้ว78 บาท เรามาซื้อปีกดีกว่านะครับ นี่เท่ากับว่าตอนนี้เรามีปีกอยู่4อันแล้ว ตอนนี้เรามีใบพัดเพิ่มมาด้วย เราสร้างบล็อกขึ้นมาอีก2บล็อก นี่ เป็นเครื่องบินแนวขวางไง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะ ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะเดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะ ใช่แล้วเครื่องบินเรายังกับเครื่องบิน Star Wars เลยอ่ะแจ๋วสุด มีปีกอยู่ท้ายลำแบบนี้2อัน ใบพัดติดไว้ตรงนี้ นี่อุ้ยใบพัดติดตรงนี้ไม่ work ว่ะ ติดตรงนี้ไม่ work ละ ไม่ work ละ ติดด้านข้างเนี่ยนี่แล้วก็ถังน้ำมันแบบโหดๆจึ้งๆไปเลยเป็นไงล่ะนี่ถังน้ำมันที่ดีกว่าอยู่ข้างหลังทีนี้แหละ เริ่มกันเลยชืบไปแล้วอู้แรงขึ้นด้วยอะดิตอนนี้อู้เดี๋ยวเราเอามาซื้อใบพัดต่อดีกว่า เพราะใบพัดเรานี้รู้สึกว่ามีอันเดียวมันไม่ balance กันนะครับ นี่เราบินไปให้ไกลที่สุดกันเลยชืบต้องหลบสิ่งกีดขวางด้วย แล้วก็ไปให้ไกลที่สุดยิ่งไปไกลเท่าไหร่เราได้มากเงินมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง นี่ไปแล้ววู้ฮู้ นี่โฉบเข้าขวาก่อนเลยครับหลบสิ่งกีดขวาง ทางนี้แหละทางที่ดีคือทางตรงแล้วล่ะตอนนี้ ทางที่ดีคือทางตรงแล้วครับ โอ้ แปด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 น้ำมันมาครึ่งถังแล้ว แต่ก็ไปไกลอยู่จะเข้าแมปทะเลทรายแล้วด้วยข้างหน้าเรานั่นเอง สุดเจ๋งไปแล้วโอ้ โหลอยมาอย่างงดงามเลยอะเด้สุดเจ๋งโอ้โห สุดเอาเรื่องชึบไปแล้ว นี่เข้าเขตทะเลทรายแล้วอุ้ยตรงนี้ อุ้ยมีสิ่งกีดขวางตรงนี้โอเคเราหลบได้อยู่อุ้ยชุบเข้ารูตรงนี้ครับรูวงกลมนี่ไปต่อยาวๆแล้วมันกำลังจะหมดแล้วผู้โดยสารโปรดเซิร์ฟนะครับว่าน้ำมันจะหมดแล้วเด้สุดยอดเลยนี่โฉบเข้าซ้ายโฉบไปทางขวาอันนี้อุ้ยยิ่งเราโฉบน้ำมันเรายิ่งลดลงนะเนี่ยแล้วก็เครื่อง landing ลงมาแล้ว ระวัง ระวังตืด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 ตรงนี้แหละจุดจบแล้ว จุดจบแน่ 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 ล่วงแล้วจ้า บึ้ม เรียบร้อยสุดเจ๋งได้เงินมา400หูย ได้อย่างเยอะซื้อปีกไม่ work ซื้อใบพัดเลย นี่แล้วก็ถังน้ำมันมีที่นั่งคนขับด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยซื้อถังน้ำมันที่ดีกว่าดีกว่า จะได้บินไปไกลกว่าเดิม ได้เลยครับ แล้วก็นี่ปีกแบบ สุดยอดไปเลย butter wing อะดิ แต่เราสร้างบล็อกดีกว่า ซื้อบล็อกมาเพิ่มดีกว่า เพราะว่าจะได้เครื่องบินเราจะได้ลำใหญ่กว่าเดิม แบบนี้ตอนนี้มีบล็อกทั้งหมดเท่าไหร่ละ10แล้วโอเค10ก็เพียงพอละ แล้วก็ปีกนี่ก็ควรจะซื้อนะ ปีกใบพัดนี่ซื้อมาสัก เท่าไหร่ดีอะเดี๋ยวก่อนนะทำไมตังค์มันไม่ลดลงอ๋อหมดสต็อกแล้ว โถเอ้ยอ๋อคล้ายๆ Grow a Garden เลยนะเนี่ย เรามีปีกอะดิติดปีกไว้สองข้างทางแบบนี้ ถังน้ำมันเอาไว้ตรงนี้นี่ ถังน้ำมันหมดแล้วแล้วก็ใบพัดเอามาทางซ้ายหน่อยสิ นี่ติดข้างบนเลยเป็นไงล่ะเหลือบล็อก ก็เอามาสร้างไว้แบบนี้ เครื่องบิน แมลงวันนั่นเองนี่สุดยอดไปเลยเครื่องบินแมลงวันมีท้ายด้วยได้เวลาลุยแล้วนี่ไปกันเลยชืบอูนตัดลำใหญ่ขึ้นแล้วเครื่องบินเรานี่เครื่องบินแมลงวันนั่นเองใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อยเราลุยกันเลยดีกว่าได้เลยครับเราต้องซื้อถังน้ำมันเชื้อเพลิงมาไว้เยอะๆเนี่ยเพื่อที่จะบินไปไกลกว่าเดิมให้ได้มากที่สุดนั่นเองเต็มตัวเลยปุ๊บ ไปกันแล้วอูนความเร็วตอนนี้อยู่ที่120นั่นเองโอ้โห แต่ก็แรงอยู่ชึบโฉบโฉบโฉบซ้ายโฉบขวาหลบสิ่งกีดขวางไปก่อนจังหวะนี้หรือว่าการที่เราใส่บล็อกเพิ่มมากขึ้นทำให้เครื่องบินเรามีน้ำหนักหรือเปล่า พอมันน้ำหนักมากเกินไปแล้วมันทำให้เครื่องบินเราไม่ค่อยมีแรงอะดิกินน้ำมันด้วยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยเราอาจจะชนสิ่งกีดขวางได้ในสักวันหนึ่งนะใช่แล้วพอเรามีเงินเราเอาไปซื้อไอ้นี่ดีกว่าถังน้ำมันดีกว่าเราจะได้บินไปไกลกว่าเดิมให้ได้มากที่สุดนั่นเองตัวเลยลุยวู้ ไปกันแล้ว ตัวหลบเข้ามุมนี้ครับอุ้ยหรือว่าเรามาโอ้โหเรามาไม่ไกลกว่าเดิมอะเนี่ยเรามาได้พอๆกับรอบแรกเลยอะรอบแรกเรามาได้ประมาณถึงแถวๆนี้เฮ้ยเรามาไกลกว่าเดิมนิดนึงไกลกว่าเดิมนิดนึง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 สุดยอดไปเลยชืบล่วงแล้ว อุ้ยชืบหลบก่อนจังหวะนี้ไปได้ไกลอยู่นี่มีสถิติบอกเราด้วยว่าเราบินมาได้ไกลขนาดไหนนั่นเอง สุดเจ๋งได้มา571 บาท นี่เต็มตัวซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงเลย น้ำมันเชื้อเพลิงเลยน้ำมันเชื้อเพลิงละแบบนี้น้ำมันเชื้อเพลิงละนี่สุดยอดแล้วเราก็ถังน้ำมันที่ดีที่สุด500เลย ใบพัดอันนี้มันช่วยเพิ่มความเร็วและพลังให้เหมือนกับว่ามือโปรด้านเครื่องยนต์หูย500แต่เราไม่มีปัจจัยพอดิแสดงว่าเราจะต้องสร้างบล็อกขึ้นมาใหม่แบบนี้บล็อกเรามีเยอะมาก นี่แล้วก็ปีกหน่อยนึงนี่พอเราบินไปได้ไกลกว่าเดิมแล้วเราก็จะเอาเงินมาต่อเติมเครื่องบินเรานั่นเองสุดเจ๋งอันนี้เรามีใบพัดละเอาใบพัดเอาไว้ตรงนี้อีกมุมหนึ่งแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เครื่องบินแมลงหวี่แล้วตอนนี้เป็นแมลงหวี่แล้วไม่ใช่แมลงวันละ นี่มีฐานขึ้นมาตรงนี้ด้วยเป็นไงล่ะนี่สุดเจ๋งโอ้โหเอาเรื่องอย่างเอาถังน้ำมันที่ดีกว่าอันนี้แหละ ใส่เลยเอาไว้ข้างบนเลยเป็นไงล่ะเดี๋ยวไม่มีใครรู้ว่าเรามีถังน้ำมันนะเนี่ย นี่แล้วก็เอาไว้บนข้างบนเลยแบบนี้ชึบนี่ถังน้ำมันเรามีเยอะแล้วตอนนี้เราจะต้องบินไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนตอนนี้แหละลุยกันเลยชึบโอ้โหแรงโคตรแรงตอนนี้โคตรแรงเรามีใบพัดเพิ่มพอเรามีใบพัดเพิ่มขึ้นแล้วเครื่องบินเราจะแรงกว่าเดิมนะครับนี่แรงกว่าเดิมจริงด้วยโอ้โหจะมองข้างหน้าจะมองข้างหลังอย่างเดียวจะมองข้างหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะมีสิ่งกีดขวางให้เราคอยหลบอยู่นั่นเองเด สุดเจ๋งชู โฉบโฉบครับชึบโอ้โหเครื่องบินอย่างนี้แหละบินในอวกาศได้เลยเนี่ยและยิงมนุษย์ต่างดาวได้สบายชิวๆชิวๆตอนนี้น้ำมันครึ่งถังเกือบครึ่งถังอะแสดงว่าเราอาจจะไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนตอนนี้ ลุ้นกันลุ้นกันว่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมหรือเปล่าชืบเต็มตัวปึ๊บฟืบทางนี้แหละนี่แหละบูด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 ความเร็ว150โอ้โหกระดุมกระดุมคืออะไรครับโอ้ยชืบโอ้ยเกือบโดนโถ่ยมาแล้วนี่จุดนี้แหละที่เรามาเด้นี่เรามาได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนครับยังเห็นได้ชัดเจนไกลกว่าเดิมยังเห็นได้ชัดเจนครับจังหวะนี้นี่ผจญภัยในโลกกว้างใหญ่มีเครื่องโอ้โหมีไอ้นี่ด้วยระเบิดโอ้โหยิงตูมตูมครับมาเกาะทะเลทรายแล้วทะเลทรายโหดนั่นเองรีบไปแล้วจุ๊บจุ๊บว้าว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 หลบได้ดิโอ้โห มาแล้วไกลสุดจะเป็นเกาะต้นไม้แล้วจะเป็นด่านต้นไม้แล้วข้างหน้าเราต้องเพิ่มถังเชื้อเพลิงนั่นเองนี่เดี๋ยวต้องไปให้ไกลที่สุดกว่าเดิมให้ได้อุ๊ยชนตุ่ม เรียบร้อยได้มา876 บาทนั่นเองเอามาซื้อเลยจังหวะนี้นี่ซื้อบล็อกเยอะๆเลย เพื่อที่จะโหดกว่าเดิมนั่นเองซื้อปีกแล้วก็ซื้อใบพัดนั่นเองมันจะแรงขึ้นนะครับพอเราใช้มีใบพัดเยอะๆเราจะแรงขึ้นนั่นเองนี่สุดยอดแล้วเราก็ซื้อถังน้ำมันด้วยเพื่อที่จะแรงกว่าเดิมนั่นเองนี่ถังน้ำมันเราจะไปได้ไกลกว่าเดิมอย่างงดงามแน่นอนถังน้ำมันซื้อหมดเลยเด้นี่ตอนนี้ตังเราเหลือ200ละ191 บาทนั่นเองเราใส่ถังน้ำมันไว้ข้างหลังนี่ว่าใส่ไว้ก่อนเลยจังหวะนี้ต้องมีที่วางเสบียงน้ำมันเรานั่นเองนี่แรงพอๆกับ F16 อ่ะบอกเลย F16 ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยบอกให้ชึบนี้ตอนนี้แหละเครื่องบินแมลงวีติดตรงนี้เนี่ยติดด้านข้างเป็นบูทเทอร์โบนี่ ติดตรงนี้ชึบชึบตรงนี้นี่ติดเลยติดเลยใบพัดครับใบพัดตรงนี้ครับจังหวะนี้มีบล็อกเพิ่ม มีบล็อกเพิ่มแล้วก็ต่อครับต่อเติมเครื่องบินเรานั่นเองให้มันใหญ่โตกว่าเดิมสุดเจ๋งไปเลยตอนนี้ นี่แบบนี้ปิดท้ายลำด้วยเป็นไงการอากาศเข้าท่อน้ำมันทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงเราลดตัวแล้วเราก็พุ่งไปด้วยความเร็วแรงโอ้โหอย่างแรงครับตอนนี้โคตรแรงอุ้ยชึบโอ้โหแรงมากไปก็ไม่ดีเนี่ยเราบังคับลำบากแต่ก็ได้อยู่จังหวะนี้โอ้ยไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้ดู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 เฮ้ยเราจะชนหรือเปล่าอ่ะเครื่องบินเราลำเตี้ยเฮ้ยชน โอ้ยมันชนนะดิมันโหเราต้องลบออกแล้วตอนนี้เพราะว่าเครื่องบินเรามันหนักเกินไปนะครับต้องลบออกก่อนแล้วสร้างใหม่ เราแต่งเติมไปเรื่อยๆจนเครื่องบินมันแบบมันบินไม่ขึ้นหรอ โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลบออกก่อนเอาเป็นเครื่องบินแมลงวีแบบสายโหด แบบนี้เราใส่บล็อกมากเกินไปนะครับมันก็เลยทำให้เรานั้นบินไม่ขึ้นนั่นเองตอนนี้เรา ใส่บล็อกก่อนจังหวะนี้เป็นเครื่องบินแบบกระดานเนี่ยเครื่องบินกระดานชึบ นี่เครื่องบินกระดาน ถ้าใส่บล็อกมากเกินไปมันก็จะบินไม่ขึ้นนะครับ แบบนี้นี่แล้วก็มีปีกออกมาหน่อยนึงแบบนี้ นี่สุดเจ๋งสุดเจ๋ง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดีอย่างนี้แหละอู้หู ชึบติดขึ้นมาข้างบนแบบนี้ นี่แล้วก็ ที่นั่งคนขับอยู่ตรงนี้เลยแบบนี้แล้วก็บล็อกต่อเติมมาข้างหน้าหน่อยเพื่อที่จะติด ปีกติดอะไรครับปิดปีกติด เทอร์โบติดใบพัดนั่นเอง นี่สุดเจ๋งไปแบบนี้แหละ เอาจริงแบบนี้แล้วก็มีถังน้ำมันล้อมรอบเราเลยเป็นไงล่ะ ล้อมรอบไปเลยดิชึบนี่ถังน้ำมันล้อมรอบเลยแล้วก็เอาถังน้ำมันมาข้างบนหน่อยนึง แบบนี้ชึบชึบชึบอุ้ยถังน้ำมันยังมีเยอะอยู่เนี่ย เยอะมาก เยอะมากนี่แหละได้อยู่แล้วก็ใส่ตรงนี้เหรอตรงนี้ได้อยู่นี่เครื่องบินที่เต็มไปด้วยถังน้ำมันนั่นเอง แล้วก็ติดตรงนี้เป็นไฟพัดลม เพื่อที่จะแรงกว่าเดิม ชึบ ใบพัดเราก็ต้องเอาไว้ตรงไหนได้มั่งนะ ตรงนี้ได้ไหม ตรงข้างบนนี้ตรงนี้ได้ด้วยเป็นไงล่ะ สุดเจ๋งแล้วก็เอามาต่อเติมด้านข้างสองข้างนี้ นี่โอ้ยตอนนี้แหละโอ้โหสวยงามกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ยใส่ใบพัดข้างหน้าด้วยแบบนี้ แล้วก็ปีกก็โหดูเหมือนจะเต็มแล้ว ดูเหมือนจะเต็มแล้วเราต้องแต่งท้ายลำแบบแต่งท้ายลำเพื่อให้แบบมีปีกออกมาได้หน่อยเพราะปีกเราต้องใส่อีก2แค่นั้นเอง นี่ครบแล้วปีกอีก2ก็เหลืออีก1อันโอเคบล็อกเหลืออีก10โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าโอ้นไปแล้วจ้าโอ้โหงดงามมากเครื่องบินลำนี้ หูแต่แรงด้วยดิชืบไปแล้วโอ้เราต้องไปไกลที่สุดให้ได้เลยต้องไปไกลกว่าเดิมให้ได้นะครับจังหวะนี้ล่ะอูนไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิเราจะชนอีกหรือเปล่าอ่ะ ชนอีกหรือเปล่าชึบหลบได้อะดิโถ่เอ้ยไปแล้วหลบได้แล้วก็ไปแล้วนะครับจังหวะนี้อูนตรงนี้ล่ะหลบฟึบฟึบฟึบหูยหูยหลบได้ easy easy แล้วต่อไปก็ไม่น่ากลัวแล้วต่อไปไม่น่ากลัวแล้วทางข้างหน้า easy แล้วตอนนี้อูนเข้าด่านทะเลทรายครับทะเลทรายโหดทะเลทรายโหดโกบีทะเลทรายโกบีชึบมาแล้วโอ้ หลบวู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้โอ้โหเกือบถึงด่านป่าเลยว่ะถึงด่านป่าเลยเป็นไงล่ะไกลที่สุดเท่าที่เคยมาแล้วเครื่องบินลำนี้มันแรงเกินไปแล้วอะเด้ตอนนี้ครับไม่มีอะไรฉุดอยู่ในโลกใบนี้นี่มาแล้วโอ้โห ไกลสุดอย่างไกลรอบสุดท้ายเรามาไกลได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ยเครื่องบินเรางดงามมากด้วยดิชู คอยล่วงแล้วพอน้ำมันหมดนั่นเองน้ำมันหมดแล้วชุบชุบ จุ่ม จุ่มจุ่มซึม เรียบร้อยเครื่องบินในฝันเราสุดยอดไปเลยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิวฟิว